สวัสดีครับพี่น้อง เมนูเด็ดครับนี่ เอ้ย ก้อยกุ้งก้อยกุ้งครับ ก้อยกุ้งกับปลาดุกพี่น้องพี่อืมปลาดุกพี่น้องต้มส้มปลาดุกพี่ อืม มันมีก้างนะครับ อืมกับข้าวง่าย อืม กินเบิกกลางเลยพี่น้อง บวงบวง เอาบวงกัน อืม นี่ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง อ่าพริกพร้อมพี่น้อง อืม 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 ปลาพริกพร้อม อืม แซ่บหลายครับพี่น้อง เบิดหน้าสงกรานต์แล้ว นี่ข้ามเข่าพี่น้อง อืม อันนี้แหละครับแน่แซ่บ ต้มส้มปลาดุก ต้มส้มปลาดุก อืม หนูไม่กล้างนะครับ กินหัวกล้างเลย อืม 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 แนวมักครับพี่น้องแนวแนวมัก อืม อืม ปลา ปลานั่นสะ ได้มากครับได้กุ้งมาเพิ่ม ก้อยกุ้งข้ามใหญ่ครับพี่น้อง อืม มีแต่แนวแซ่บๆครับ มันตากล้องว่า อืมมีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง ปลาดุกไงพี่น้องปลาดุกไง อืม อืม กินบ่ต้องอันนั้นเลยครับ อืม บ่ต้องใส่ กินทั้งใส่เลย อืม มีแต่หมองแซ่บๆครับ อืม อืม ทิมแต่หัวครับ อืม อืม อ๋อ ปั้นข้าวแซ่บๆครับ น้อง แนวหมักแนวหมัก อันนี้แหละแนวหมักครับ บรรยากาศกับตรงไงตรงหน้าครับ ตรงไงตรงหน้าคือเรา โตบ่ได้กินครับ โตบ่ได้กิน บ่มีก้างได้ครับนั่น ปลาดุกไร้ก้างครับ อืม เนื้อมัก กินทั้งใส่ทั้งบี ขมอำลำ อืม อืม ก้อยกุ้งเฮ็ดเองครับ อืม มีแต่แนวแซ่บๆครับ ปั้นข้าวอยู่เบิดแล้ว ข้าวติ๊บนึงก็อยู่เบิดแล้ว อืม พี่น้องเบิ่งกันนะ แซ่บๆแซ่บๆครับ อืม บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าร่มเย็นดีครับ พี่น้อง ร่มเย็นจ่อยๆ แซ่บคือเก่าครับ มื้อนี้เขาก็มีตากล้องครับ ตากล้องมาถ่ายให้ คู่เขยครับ คู่เขย เอาไหมพุเต้ เอาวะ คู่เขยถ่ายให้ครับพี่พุเต้เพิ่นถ่ายให้ พี่พุเต้มาจากสวีเดน เพิ่นก็มาถ่ายให้ เพิ่นเพิ่นจะเบิ่งว่า ให้เขาเฮ็ดคลิปกันจังได บ่าวไทญ้อเฮ็ดคลิปจังไดนะครับ เพิ่นก็บอก อืม อืม